ไปดูจังหวะที่เขาปาหินใส่ซะหน่อย
อุ้ย
พี่หนึ่ง ว่า มันเคลี้ยงหินใส่อ่ะโอ้ยกระจกแตกเลยอ่ะ
จากเหตุการณ์ตามคลิปก็จะเห็นได้ว่าผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ ได้เขวี้ยงหินโดนกระจกรถ คันที่เสียหาย แต่กล้องหน้ารถที่ไม่สามารถระบุได้ว่ารถทะเบียนอะไร ซึ่งในเงื่อนไขของความคุ้มครอง ถ้าเป็นประเภทหนึ่งก็จะให้ความคุ้มครองกระจกของรถคันที่เสียหาย โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าสามารถจับกุมผู้ขับขี่ได้ บริษัทประกันภัยก็จะไปไล่เบี้ยเอากับผู้ขับขี่ ส่วนผู้เอาประกันภัยคันที่เป็นรถยนต์ที่กระจกรถเสียหาย ก็จะไม่เสียค่า excess หรือค่าเสียหายส่วนแรก แต่ถ้าไม่สามารถตามจับผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นคู่กรณีได้ ผู้เอาประกันภัยของฝ่ายรถยนต์ที่กระจกรถเสียหาย ก็ยังได้รับความคุ้มครอง แต่จะเสียค่า excess หนึ่งพัน บาท ส่วนถ้าทำประเภทสองบวกหรือประเภทสามบวก ในเหตุการณ์นี้อยู่นอกเงื่อนไขของความคุ้มครอง เพราะความเสียหายของกระจกรถยนต์ไม่ได้เกิดจากการชนกับยานพาหนะทางบก แต่ถ้าเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บจากการโดนก้อนหินที่เขวี้ยงเข้ามา พรบของรถยนต์คันที่ผู้ประสบภัยโดยสารมายังให้ความคุ้มครอง เพราะถือว่าเป็นผู้ประสบภัยจากการใช้รถ